สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำภารกิจบางอย่างนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่ารถนะคะ ชนเราต่อหน้าตำรวจเนี่ย ตำรวจจะทำยังไงนะคะ ทุกคน คือเขาจะไล่จับรถคันที่ชนเราหรือเปล่า หรือว่าเขาจะมาตีเราแทนนะคะ วันนี้ก็จะมาลองดูกันนะทุกคน ทุกคนเราก็จะไปที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ แล้วก็นี่ตรงนี้นะคะ ทุกคน เราจะเรียกตำรวจมานะคะ เราจะมาดักรอรถกัน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็รอรถคันนู้นนะคะ ทุกคน รอรถคันนู้นมาชนนะคะ ไม่รู้ว่าตำรวจมันจะชนเราหรือเปล่าทุกคน เราจะตุยไหมหรือว่าอะไร เราต้องหลบตรงนี้นะคะ เราขอเฉี่ยวนิดหน่อยนะคะ ไม่อยากให้ตุยเลยนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ทุกคน อุ๊ย เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฉันตุยเลยทุกคน เดี๋ยว เอ้ย ใจเย็นๆนะ นี่นะคะ ตอนนี้ตำรวจก็ไล่ยิงรถนะคะ ทุกคน โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับคุณตำรวจ เอาใจเย็นๆ ตำรวจอย่ายิงกันเองสิ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจอย่ายิงกันเองนะคะ รถชนแล้วน่ะ รถชนไหม เอาสรุปยังไง เดี๋ยวคุณตำรวจใจเย็นๆนะ ทุกคนคือแบบตำรวจต่อยกันเอง สรุปว่าเรื่องนี้คือคุณตำรวจนะคะทำร้ายกันเองค่ะ งงมากเลยอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น เฮ้ย เดี๋ยวคือยังไงคะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยว ตามทำไมอะ ทุกคนคือเขาตามเราทำไม คือเรายังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยอะ ทุกคนคือเขาเดินตามเราทำไมอะ เขาจะตีเราเหรอ เฮ้ยเฮ้ย น่ากลัวมาก อ่ะ ตีดิ คือตอนนี้เขาไม่ตีเรานะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาถึงไม่ตีเรานะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน ให้ คือรถเนี่ย คือตอนแรกคือตำรวจเขาจะยิงรถนะคะ แต่ว่าเขาเดินไปอะ มันก็เลยไม่ทันนะทุกคน สรุปเขาตีกันเองนะคะ แล้วฉันก็คือมายืนอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน เราจะทำคลิปอะไรเนี่ย ก็รอชมด้วยนะ